ครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 12 สิงหาคม 2563 นะครับ วันนี้ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ ได้มาลงเคสที่ 1818 นะครับนำโดยหลวงพ่อเจ้าวาดวัดบางขนายทายิการามอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับและท่านสขเจเสกวัฒนมงคลนะครับ อดีตประธานสภาจอมทอง3สมัยนะครับ ก็วันนี้ทางชมรมได้นำแพมเพิร์สมามอบให้คุณยายบำรุงเชื้อดีนะครับ อายุ 81 ปีนะครับผมอาการป่วยแกก็เป็นเส้นเลือดในสมองตีบนะครับ แล้วก็ทรุดลงครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ ติดเตียงนะครับ ก็น่าเห็นใจนะครับ มีความจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับ แต่พี่นิ่มกล่าวอะไรนะครับผม
ครับวันนี้ผมได้มีโอกาสกลับมาที่เขตจอมทองก็มาเยี่ยมคุณยาย แล้วก็นำแพมเพิร์สมาให้4แพ็คตามที่ญาติคุณยายได้ขอไว้ ก็คิดว่าเป็นส่วนช่วยให้ใน ค่าครองชีพในครัวเรือนได้ลดลงได้นะครับ
หนูก็ต้องขอขอบคุณเสียมากค่ะเพราะรายได้ผมไม่พอหนูเลยต้องขอไป ค่ะ
มีความจำเป็นต้องใช้แพมเพิร์สเนาะ
จ้ะมีความจำเป็นนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับยังมีความจำเป็นอื่นๆอีกมากมายนะครับก็พวกเราก็อยากจะเป็นสะพานบุญแบบนี้ให้พี่ๆได้ร่วมกันทำบุญนะครับก็จะมีเบอร์พี่ดำเนาะ
ใช่ จ้ะ จ้ะ
เราเป็นลูกสะใภ้นะครับก็จะมีเบอร์อยู่ในเพจนะครับยังไงก็ในเขตจอมทองนะครับยังไงก็ฝากพี่ๆนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็ ฝากมาเยี่ยมคุณยายนะครับมาให้กำลังใจกับครอบครัวของทางพี่ดำนะครับเป็นกำลังใจให้ ผู้ดูแลเนาะยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่มีส่วนร่วมในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ